ปรากฏการณ์แห่งถนนบรรทัดทอง คนต่อคิว แปดร้อย คนจริงหรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะ จริงค่ะ วันหนึ่งประมาณ แปดร้อย กว่าคิวค่ะ
พอจะบอกได้ไหมไอ้แปดร้อยคิวเนี่ยมันสร้างรายได้ประมาณเดือนเท่าไหร่สูงสุด
เอ่อประมาณ สี่ ล้าน
สี่ล้าน
ค่ะ สูงสุดคือประมาณ สี่ ล้านค่ะ
ของจูนปังคือขนมปังอะไรทำไมถึงขายดีอย่างนี้คะ
เป็นขนมโชกุปังค่ะ แล้วก็เอามาทำเป็น toast ที่ไม่มีที่ไหนมาก่อน หลายคนจะรู้จักขนมปัง toast จาก Honey Toast อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของจูนเอามาทำเป็นขนมปังที่ราดสังขยา แล้วก็ไอศกรีมกะทิค่ะ จูนปังจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือเราจะทำขนมปังเองค่ะ แล้วก็จูนดีไซน์ใหม่โดยการเป็นขนมปัง
อืม
toast ราดสังขยา แล้วก็ไอศกรีมกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังจะมีหน้าอื่นๆที่เป็นพวกแบบขนมปังบานอฟฟี่ ขนมปังเอ่อสตรอเบอรี่ crumble อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ base คือขนมปังเอามาใส่กล้วยก็เป็นบานอฟฟี่เอามาใส่สังขยาก็เป็นขนมปังสังขยา
ใช่ค่ะ
และอะไรคือเหตุผลที่คนต่อคิวกันแปดร้อยคนเพื่อไปกินครับอันนี้ขอรู้จริงๆ
อาจจะเป็นด้วยรสชาติแล้วก็ราคาค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ เริ่มต้น
ก็ไม่ได้ถูกนะน้องจูน
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทพร้อมไอศกรีม แต่ว่าของจูนจะเสิร์ฟเป็น portion ใหญ่ค่ะ จนต้องเขียนติดตรงป้ายว่าทานได้ สองถึงสี่ คน